แต่ก็แฟนๆก็ตั้งคำถามนะครับบอกว่าลาออกเนี่ยออกไปเลยหรือเปล่านะครับออกไปแบบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันอีกหรือเปล่าโค้ชลาออกพร้อมกันอีกต่างหากนะครับหาได้ที่ไหนในโลกนะครับมีบอลไทยเนี่ยฮะที่เดียวจริงๆนะครับส่วนบุรีรัมย์นะครับโอ้โหลุงเนประกาศลั่นแล้วนะครับบอกว่า สวัสดีครับผม Chu ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงเบื้องหลังเกมไทยลีกกลางสัปดาห์กันหน่อยนะครับโอ้โหก็ต้องใช้คำนี้เลยครับไม่รู้ว่าวันอะไรนะครับ เกิดเหตุการณ์ชุลมุนสุดๆนะครับในบอลไทยนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับของระดับทีมยักษ์ใหญ่นั่นเองนะฮะเกิดขึ้นพร้อมกันเลยนั่นเองนะครับไปเริ่มกันที่ บี จี กันก่อนครับโอ้เปิดบ้าน ก็แพ้คาบ้านให้กับราชบุรีไปหนึ่งประตูต่อสองครับคุณผู้ชมครับใครได้ดูบ้างเกมนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเกมนี้เป็นอะไรที่ทำให้แฟนฟุตบอล บี จี เนี่ยหัวเสียเช่นเคยนะครับเพราะว่า รูปเกมก็โอเคแหละนะครับแต่เพียงแต่ว่าเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยมันทำไม่ได้นะครับแล้วก็ขาดความมั่นใจ นักเตะหลายคนเองก็ฟอร์มน่าผิดหวังนะครับ ก็จบที่ สองหนึ่ง นี่ทำให้หลังจบเกมผมไปส่องคอมเมนต์แฟนๆก็มองว่ามีนักเตะที่ทุ่มเทในเกมนี้อยู่แค่สองคนนะที่กระหายชัยชนะ ที่กระหายอยากช่วยทีมมากก็คือชนาธิปกับโกมิสนะครับแบกทีมสุดๆเลยนะครับแต่ก็ช่วยไม่ไหวจริงๆนะครับส่วนเรื่องแท็กติกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับโค้ชง้วนโดนแฟนๆถล่มเละเทะเหมือนเดิมนะครับ คือก็มีแต่ลูกโยนยาวเข้าไปอะไรประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายเกมรุกมันก็ตันไปเองแพ้คาบ้านสองเกมติดแบบนี้มันก็อยู่ไม่ไหวนะฮะคุณผู้ชมนะครับสุดท้ายเนี่ยโค้ชง้วนก็ประกาศลาออกตามสภาพครับนะฮะ แต่ก็แฟนๆก็ตั้งคำถามนะครับบอกว่าลาออกเนี่ยออกไปเลยหรือเปล่านะครับออกไปแบบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันอีกหรือเปล่านะฮะหรือว่ากลับไปตำแหน่งเดิมก็คือนั่งในตำแหน่งผู้อำนวยการสโมสรเหมือนเดิมนะครับอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับซึ่งก็ ให้ผมบอกได้เลยนะครับก็คือโค้ชง้วนเนี่ยไม่มีทางออกจากสโมสรแน่นอนนะครับ ก็ยังอยู่แหละนะครับเพราะว่าเขามีตำแหน่งงานใน บี จี นั่นเองนะครับซึ่งก็คงต้องเฟสตัวออกไปก่อนอะไรประมาณนี้นะครับส่วนใครจะมารับตำแหน่งแทนเนี่ยก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับเพราะว่าทีมสตาฟของทาง บี จี เองก็มีอย่างโค้ชบอยสุภชัยอะไรประมาณนี้ก็ดูแลได้อยู่นะครับนะฮะ ทีนี้ ซึ่งแฟนๆ บี จี ก็บอกว่าเดี๋ยวก็วนลูปกลับมาอยู่ดีอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำไงได้นะครับก็อย่างที่บอกไปอย่างโค้ชง้วนเขาก็มีตำแหน่งงานใน บี จี อยู่นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็ต้องลาออกแล้วล่ะครับมันถึงเวลาแล้วครับเพราะว่าถ้าอยู่ต่อไปเนี่ย ไม่ไหวจริงๆนะครับกับฟอร์มตรงนี้นะของ บี จี นะครับ อ่ะจาก บี จี ไปที่แพสเตเดียมครับนี่ก็ช็อกตาตั้งเช่นเดียวกันเลยนะครับแฟนๆท่าเรือนะครับแพ้คาบ้านต่อขอนแก่นทีมบ๊วยของตารางไปหนึ่งประตูต่อสองเป็นไปได้ครับคุณผู้ชมนะฮะท่าเรือแพ้สองนัดติดเลยนะครับ ไม่ชนะใครเหมือนกับ บี จี เลยนะครับในการออกสตาร์ทเลขสองตรงนี้นะครับต้องบอกว่าสภาพเกมนี้เนี่ยโอกาสเป็นสิบทำไม่ได้เองด้วยนะครับแล้วก็โดนขอนแก่นน็อกเลยนะครับก็เหลือจะเชื่อคุณผู้ชมฮะฟุตบอลนะครับ แฟนๆก็ด่าเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์นะฮะซึ่งสไตล์การเล่น ก็ยังลูปเดิมนะครับซึ่งแฟนๆก็บอกว่านักเตะเล่นไม่สมเงินเดือนเลยนะฮะในเกมนี้ครับต่ำกว่ามาตรฐานแล้วแล้วก็สุดท้ายเหมือนกับ บี จี เลยครับโค้ชอ้นครับก็รับผิดชอบผลงานนะครับก็อยู่ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับประกาศลาออกรอบที่สองครับซึ่งดูท่าแล้วก็ไม่น่าจะกลับลามาคุมอีกแล้วนะครับเพราะว่าคือถ้าฝืนต่อไปก็ไม่ไหวจริงนะครับเพราะว่าทรงไม่ดีจริงๆเลยนะครับสำหรับท่าเรือนะครับก็มีอาการแกว่งๆนะครับแล้วก็หาจุดเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะครับนะฮะโอ้โหนี่มันวันอะไรกันเนี่ยนะครับทีมยักษ์ใหญ่นัดกันแพ้ไม่พอเนี่ยโค้ชลาออกพร้อมกันอีกต่างหากนะครับหาได้ที่ไหนในโลกนะครับมีบอลไทยเนี่ยฮะที่เดียวจริงๆนะครับ อ่ะไปปิดท้ายที่บุรีรัมย์กันหน่อยนะครับแหมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสองวันก่อนนี่เองนะครับยังโดนล้ออยู่เลยว่าแพ้แบงคอกโอ้โหแฟนๆพวกสายแซะนี่สะใจกันใหญ่นะครับเกมนี้ครับโอ้เชียงรายครับ แม่กลายเป็นเหยื่ออารมณ์ซะอย่างนั้นนะครับโดนถล่มไปเละตุ้มเป๊ะครับคุณผู้ชมครับแปดประตูต่อศูนย์โอ้โหยับจริงๆเชียงรายครับสิ้นสภาพอดีตเคยแย่งแชมป์กับบุรีรัมย์ไปเลยนะสิ้นสภาพจริงๆครับคุณผู้ชมหมดสภาพแล้วนะครับคือถ้าฟอร์มแบบนี้ต้องบอกเลยว่าเสี่ยงตกชั้นจริงๆนะสำหรับเชียงรายนะครับ ส่วนบุรีรัมย์นะครับโอ้โหลุงเนประกาศลั่นแล้วนะครับบอกว่า จะไม่เสียแต้มให้ใครอีกแล้วนะนะครับนะฮะก็เกมนี้ก็จัดหนักซะเลยนะครับบวกกับเชียงรายเองก็มาแจกโบนัสเองด้วยนะครับผิดพลาดเยอะจริงๆครับในแนวรับนะครับสกอร์มันก็เลยออกมาโมโหลานยับเยินแบบนี้นะคุณผู้ชมนะฮะก็เป็นการขู่ไปในตัวบอกว่าไอ้ที่สะดุดไปเนี่ยไม่ได้เสียความมั่นใจอะไรเลยนะครับนะฮะมีแต่จะทำให้บุรีรัมย์เนี่ยโหดกว่าเดิมนะครับอันนี้เป็นสัญญาณเตือนที่บุรีรัมย์ประกาศแล้วว่ายังไงเสียแชมป์ปีนี้ก็ต้องตกเป็นของบุรีรัมย์แน่นอนนะครับสำหรับไทยลีกนะฮะ ลุงเนคงไม่ยอมอีกแล้วนะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นแมตช์กลางสัปดาห์ที่มีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะครับสำหรับฟุตบอลไทยลีกนะครับก็ติดตามกันต่อครับในเรื่องของสองสโมสรใหญ่นะครับทั้งการท่าเรือแล้วก็ บี จี ว่าจะได้ใครมาคุมทีมนะครับก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับอันนั้นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับฝากกดไลค์แชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ